วันนี้เรามาทำความรู้จักกับต่อมหมวกไต และหน้าที่สำคัญของต่อมหมวกไตและต่อมหมวกไตสำคัญยังไงนะครับ ต่อมหมวกไตนะครับมีลักษณะเป็นคู่อยู่ด้านบนของไตทั้งสองข้าง จึงเรียกว่าหมวกไต ขนาดประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร หนักราวๆ ห้า กรัมต่อข้าง รูปร่างคล้ายสามเหลี่ยมป้านหรือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขึ้นอยู่กับด้านซ้ายหรือด้านขวาครับ ต่อมหมวกไตทำหน้าที่ หนึ่ง รับมือกับความเครียดหลั่งสารคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนช่วยให้ร่างกายต่อสู้หรือหนี เพิ่มน้ำตาลในเลือด เพิ่มพลังงานให้กล้ามเนื้อหัวใจเต้นเร็ว สอง ควบคุมความดันโลหิตและปริมาณเกลือน้ำในร่างกายฮอร์โมน ควบคุมระดับโซเดียมและโพแทสเซียมช่วยปรับความดันให้เหมาะสม สาม ควบคุมการเผาผลาญเมตาบอลิซึม ช่วยดึงพลังงานจากอาหารรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้นิ่ง สี่ เสริมการทำงานของฮอร์โมนเพศ ที่ช่วยเสริมพลังงานอารมณ์ และพัฒนาลักษณะทางเพศ ต่อมหมวกไตสำคัญอย่างไร มันเป็นดั่งศูนย์ควบคุมร่างกายยามฉุกเฉิน และผู้รักษาสมดุลภายใน ต่อมหมวกไตผลิตฮอร์โมนที่ช่วยให้เรามีชีวิตรอดในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ